สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆห้องทับทิมที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้มาเจอกับครูรัตดาในกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะนะคะเด็กๆเพลงนี่แหละตัวฉันนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะทำท่าทางประกอบแล้วก็พูดตามครูรัตดาได้เลยนะลูก อ่าไปกันเลยเพลงนี่แหละตัวฉัน ตัวฉันคนนี้ทั้งดีทั้งเก่ง เพราะตัวฉันเองทำทุกอย่างได้ ใส่เสื้อใส่ผ้ากินข้าวสบายแปรงฟันก็ได้ อาบน้ำสระผม ทุกเช้าตื่นนอนเก็บหมอนผ้าห่ม ใครเห็นก็ชมว่าเป็นเด็กดี เด็กๆพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปร้องเพลงทำท่าทางประกอบของครูรดาเลยนะ ตัวฉันคนนี้ทั้งดีทั้งเก่ง เพราะตัวฉันเองทำทุกอย่างได้ ใส่เสื้อใส่ผ้ากินข้าวสบายแปรงฟันก็ได้ อาบน้ำสระผม ทุกเช้าตื่นนอนเก็บหมอนผ้าห่ม ใครเห็นก็ชม ว่าเป็นเด็กดี อ่าเด็กๆคะจบแล้วนะเพลงครูรดานะเด็กๆอย่าลืมไปฝึกร้องนะคะแล้วในเพลงนี้นะเนื้อหาก็จะมีเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของเด็กๆนั่นเองนะคะไว้เจอกับครูรดาใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบาย